เพิ่มความมั่นใจ โมซาลาห์ยิง สอง ประตู พาอียิปต์ตีตั๋วไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โมฮัมเหม็ดซาลาห์กัปตันทีมชาติอียิปต์โชว์ฟอร์มสุดยอด ยิงคนเดียว สอง ประตู ช่วยให้ทีมชาติอียิปต์เอาชนะจิบูติไป สามต่อ ศูนย์ ที่คาซาบลังกาเมื่อวันพุธที่ผ่านมา คว้าตั๋วไปลุยศึกฟีฟ่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จ ประวัติศาสตร์ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้อียิปต์การันตีอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ โดยทิ้งห่างคู่แข่ง ห้า คะแนน แม้จะเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งรอบ และถือเป็นการผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเป็นครั้งที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ของชาติ หนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบหก บทบาทสำคัญ ซาลาห์วัย สามสิบสาม ปี ซึ่งยิงไปทั้งหมด เก้า ประตู ตลอดการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ยาวนานกว่า สอง ปี เปิดสกอร์ให้กับอียิปต์ในนาทีที่ หก หลังจากที่อิบราฮิมอาเดล ยิงประตูแรกในนาทีที่ แปด ก่อนที่ซาลาห์จะยิงปิดท้ายในนาทีที่ แปดสิบสี่